ผม REVO นะครับผมป้ายแดงลำนี้นะครับผมมาทำการติดตั้งนะครับผม ล้อนะครับผมล้อแท้ครับ FUEL นะครับคู่กับยาง BF K02 นะครับขนาด 265 75 16 นะครับผม จะหล่อเหลาขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวรอชมเลยนะครับ งบเกินครึ่งแสนแน่นอนนะครับลำนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวรอชมผลงานเลยตอนนี้ช่างกำลังทำงานประกอบคิ้วนะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ นี่ครับผมนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับเจ้า REVO คันนี้นะครับ REVO ป้ายแดงป้ายแดงหอมมากหอมหอมแบบ หอมละมุนมากๆนะครับสำหรับป้ายแดงลำนี้มาทำอะไรบ้างนะครับผมคันนี้ลูกค้าให้โจทย์นะครับอยากได้ทรงหล่ออยากได้ยางดีๆล้อดีๆจัดให้เลยในสเต็ปแบบ wichienramyangyont นะครับผมล้อแม็กครับล้อแท้ FUEL นะครับผมล้อแบรนด์อเมริกันนะครับผมคู่กับยาง BFK2 ยางจากอเมริกา จาก USA นะครับผมตัวนี้เป็นยางพรีเมียมยางดีมากๆสำหรับสายออฟโรดนะครับผมรู้กันดีนะครับผมสำหรับยาง ดีแบบนี้นะครับผมมีจำหน่ายที่wichienramyangyontนะครับผมนี่อันนี้นะครับหล่อมากครับ นี่เดี๋ยวเชิญชมใกล้ๆเลยครับผม ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ16นะครับผม FUEL แท้ครับรัดคู่ยาง BF 26575R16 นะครับผมนี่แล้วก็เพิ่มคิ้วเข้าไปสวยๆหล่อๆนะครับแล้วก็น็อต สีแดงนะฮะลูกค้าต้องการสีแดงนะครับให้ดูแบบโดดเด่นยิ่งขึ้นนะครับผม นี่เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่าป้ายแดงดูใกล้ๆนะนี่ป้ายแดงครับ นี่แดงไม่แดงไม่รู้ครับเนี่ยแดงขนาดนี้ครับ นี่งวดนี้ฮะเลขเด็ดแน่นอนนะครับท่านใดสนใจอยากแต่งรถแบบหล่อๆเท่ๆในสไตล์wichienramyangyontนะครับมาแล้วที่ร้านได้เลยยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจนะครับยังไงก็ ปีใหม่ครับผม ก่อนเดินทางมาใช้บริการกับเราได้เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับwichienramyangyontร้านยางคุณภาพของชาวอีสานและจังหวัดสุรินทร์ฝากด้วยครับสวัสดีครับ